เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
เออไม่มีลุมเอ้ย
นี่ไอหมาหมู่
ใคร
ใครวะ กูอะสิ
บอกไม่มีลุม
เฮ้ยไม่ยังลุมไม่มีลุมไม่มีลุม
ไอ้อุปราชราเชน
ไม่มีลุม
มา
ไม่มีลุม ฮ่าฮ่าฮ่า
เป็นไงเก่งจัง เก่งเหลือเกิน
แม่ เนี่ยเหรอ เนี่ยแล้วที่เขาคุยว่าเก่งจังเลยอะฮะ
เก่งจัง
อุปราชราเชน
อุปราช
เก่งที่สุดในเมือง แน่ที่สุดในเมือง
ใช่
รวยที่สุดในเมือง
ถูก
ฮะเมื่อ ปรับปรุงถุงเท้าว่ะปรับปรุง เวรกรรมพวกคุณเอ้ย
ทำไม
ถุงเท้ามึงเหรอเนี่ยฮะ ตายอย่างกับหมาโดนน้ำร้อนลวก ไหนเก่งเด็ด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 เฮ้ยเอาไงดีเอาไงดี
ไอ้อุปราชราเชน
เอาสิ
นี่นะหรือ ที่เขาล่ำลือว่ามึงเก่งนะ
ใช่
เหตุไฉนใหญ่เล่า
นี่ถอนขนหมูกถอนขนหมูก
โอ้ย นั่นทรมานมันนี่ต้องทรมานเป็นไง
นี่กูซะด้วยกูโหด ถอนขนหมูกเลยกูถอนขนหมูก
ขอบใจกำลังคัน
จึงมาแพ้เด็กเลี้ยงโคเช่นกู
ทุยนั่นน่ะทุยทุยเฮ้ย
กูเด็กตำบลล้านบาก
เลียหู
โอ้โหกัดที่กัดมึงไม่กัดแล้ว
ทรมานมัน ทรมานเลียหูไปเลยทรมานมันนี่แน่
การที่จะปล่อยมึงกลับไป โดยที่ไม่ฝากรอยแผลเข้าไว้ คนเยี่ยมมึงอุปราชราเชนคงจะไม่จำ
ใช่
มึงคงคิดสินะ
เอาซะมั่ง
ว่าคนอื่นเขาคงจะกลัวมึง แต่กูชาวลิตลูกพ่อขุนอาลีไม่เคยกลัวใคร กูจะขอฝากรอยแผลไว้บนใบหน้ามึงสักหนึ่งแผลไอ้อุปราช
เอาเลยเว้ย
ไอ้ชาวลิต
ราเชน
ฟาดหัวมัน
เป็นไงเป็นไง
ทุยทุย
นี่
อะไรใส่ มึงบ้าอะไรเนี่ยฮะ แม่งร้องเป็นลิเกงานปีกมันเดี๋ยวจะมาเตะสลบโอ้โหไอ้ลิศไอ้ลิศ มึงจะโหดไปหรือเปล่าเนี่ย
ทำไม
มึงก็รู้ว่าเขาเป็นข้าราชการมึงไปฟันหน้าข้าราชการเดี๋ยวมึงก็ติดคุก
กูไม่กลัว
ไหนดูแผลสิ
เฮ้ยมึงดูที่เนี่ยเย็บไหวไหม พอจะไปโรงพยาบาลได้ไหมนะ
โอ้โหเฮ้ย เฮ้ย
ฮะ
ทำไม
ไอ้นี่มันโดนฟันมาหลายรอบแล้วเนี่ย
รู้ได้ไงอ่ะ
ไหมเต็มแผล
ไอ้บอยมึงนี่จะเป็นโรคบ้าเนี่
นั่นเขาเรียกว่าโพรงจมูก
โอ้ยไอ้ที่เอ้ย
ย ขนจมูก
ยาฆ่าหญ้าตามหมาแดง พ่นกันไปซะมั่ง ปากได้จังไปมึงอะไปซะ ดวงไม่ดีมึงอะ
เก่ง
มึงกลับไปซะไอ้อุปราชราเชน
ขนาด มันคล้องพ่อแก่พ่อแก่ยังหันหลังให้มันไอ้บันไลไซ กลับไปซะมึงอะ
กูไม่อยากฆ่ามึง
วันพระไม่มีหนเดียวเลยเว้ย
โอ้เถียงอะเถียง
โอ้
เถียงอะ
โหอย่าบอยอย่าบอยอย่า
เถียงอะกูพูดมึงอย่าเถียงอะมึงอย่าเถียง
บอยอย่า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 
อย่าสิกูไม่รู้เป็นไรถ้ามีพวกกูเก่งบันไลเลยมึงอย่า
อ๋ออย่า งั้นเราไปกันเถอะ
เดือดร้อน
เดี๋ยว กูไม่เคยมีอะไรกับมึงเลยนะ
ชี้หน้าทำไมอุปราชราเชน
มึงจะไปไหนไม่ได้ กูอุปราชราเชน ไม่เคยแพ้ใคร ขนาดองค์ พระองค์ท่าน ที่วันแน่ชัยสุริยา ยังไม่กล้าต่อกรกับกู แต่วันนี้ กูต้องมาพ่ายท่าเสียทีให้กับไอเด็กเลี้ยงโค สมน้ำหน้าตัวเองแล้วกัน มึงจำไว้เลยนะไอ้ชาวลิต คนอย่างกูไม่มีวันยอมแพ้ใคร เดี๋ยวกูจะกลับมาใหม่ พวกมึงทั้งหลายฟังกูให้ดี
ทำไม
ชาวตะวันร้างบาป จะต้องตายด้วยมือกูอุปราชราเชนทุกคนไม่ว่าไอ้หน้าไหนทั้งนั้น
แม่ยังจะเก่งยังจะเก่ง
ไป
ยังจะเก่ง
แหม ไอ้หน้ามืด ทำเป็นคุย
อุปราชราเชน
ทำเป็นคุย ไม่มีใครกล้าต่อกร ก็ใครจะไปต่อกรกับมึงแม่งร้องกรไหลลงกรลายบรรลัยไส้ เฮ้ย
คนละกร
เฮ้ยนี่เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ฮะ
แล้วเอายังไงเนี่ย ตายเปล่าเนี่ย
คุณหนุ่มแปลกหน้า
เฮ้ยเนี่ยไอ้ชาวลิต ไอ้คนนี้เนี่ยแหละเว้ยที่มันมาจากในเมืองอ่ะที่มันบอกว่าพ่อมึงน่ะเป็นคนใช้มาเฮ้ยมันสลบเอาที่ช่วยกัน
เอามึงจะ
เฮ้ย
ทำอะไรเลยนะ
เดี๋ยว
ทำไม
เอ็งจะทำอะไร
มันรัดแน่นกูจะนั่งช่วยมันบีบ
โอ้โห
ช่วยกันดิเฮ้ยช่วยกันดิ
ไม่จะช่วยเหลือ หนุ่มแปลกหน้า
มียาดมไหมนะมึงอะ
อยากรู้หนักหนา นายเป็นใครบ้านอยู่หน
ไอ้บอยมียาดมไหมมึงอะ
ตำบลใด
มีอะ
เป็นใครกัน พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่ม จะเป็นอะไรหรือเปล่า รู้ตัวแล้ว
เออ
โอ้ย
พ่อหนุ่ม
เฮ้ย เฮ้ยเป็นไรป่ะวะ
เฮ้ย อย่านะเว้ย
ช้าก่อน
อุ้ย
อะไรวะ
เฮ้ย
อะไรวะ
ดูอะไรมั่งเปล่าวะ
มานี่สิ
เฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ย
ผู้ชายคนนี้ดูแปลก
เฮ้ย
ทำไมมันห่วงเนื้อห่วงตัวเช่นนั้น
นั่นเตะ
เ
เฮ้ยกูเจอมันทีแรกกูก็งงเหมือนกันนะ
ใจคอไม่ค่อยดี
ว่าไอเนี่ยผู้หญิงหรือผู้ชาย
อ็งเข้าไปดูดิ
ไอ้น้อง มึงเป็นไงบ้างวะ มึงรู้ป่ะมึงโดนตีสลบเนี่ยพวกกูมาช่วยมึงเนี่ยมึงรู้เปล่า
แล้วครับเนี่ยโอ้ขอบคุณมากนะครับพี่ชาย
เออ ไม่ไรอ่ะ
ก็ไม่เป็นไรแล้วครับตอนนี้ เห็นอะไรมั่งเปล่าก็ไม่รู้
มันไม่ขึ้นเขินงี้วะ
มันไม่
ว่า
ลุกลี้ลุกลนอย่างนั้นน่ะ
เฮ้ยมึงเขินอะไรนักหนาตอนที่มึงเจอกูสองคนเนี่ย
เออ
ไม่เห็นมึงเขินพอมึงมาเจอไอ้เนี่ย มึงเขินอะไรวะ
ก็ไม่มีอะไรครับก็
เฮ้ยเน่เฮ้ยเน่เฮ้ยเน่
มึงเป็นตุ๊ดหรือเปล่าเนี่ยตุ๊ดหรือเปล่าเนี่ย
เน่ เฮ้ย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 
ทำอะไรไม่ถูกเลยว่ะ
ฮะ
เวลาเจอมึง
เออ
เฉยๆเจอกูเฉยๆพอเจอไอ้นี่ตาหวาน
เฉยนิ่ง นิ่งอย่างเดียวเลย เนี่ย
ฮะ
ตุ๊ดไหมมึงเป็นตุ๊ดไหมเนี่ย
แสดงว่าคิดอะไรกับกูเขาแล้วล่ะ
จะบ้าไง
บ้าไงเล่า
เดี๋ยวฉันถามเอง
ต้องไอ้นี่
พ่อหนุ่มแปลกหน้า
ครับ
เอ็งมาจากไหนพูดจาเป็นนายฮันเน่ฮันเน่
ไม่เขาพูดไม่ได้ร้องก่อน
ขอสักหน่อยเถอะ
โอ้โหกูอยากจะเลิกคบกับมึงจังเลยเนี่ย
โอ้ กิริยาท่าทางมันบ่งบอก การเดินช่างทิ้งท้าย เอ็งเป็นผู้หญิงผู้ชายวะ
ผม
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
เป็นผู้ชาย
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้หญิง
เฮ้ยเดี๋ยว
ผู้ชายอะไรน้อยโอ้คนละเรื่องเว้ยเฮ้ยขอโทษเว้ยขอโทษ
คนละเรื่อง
คนละเรื่อง
ขอโทษ
อันนั้นเรื่องที่แล้ว
เอางี้ดีกว่าวะ
ผมเป็นผู้ชาย
มึงอยากหายข้องใจไหม
อยากหายข้องใจ
เฮ้ย เพื่อนกูข้องใจ
ทำไม
ว่ามึงเป็นผู้หญิงผู้ชาย
มาข้องใจทำไมเล่า
ไปมึงไปในป่ากูแป๊บ
ไปทำไม
เอ้ามึงอย่าคิดทะลึ่งกูก็ไม่ได้ทะลึ่ง
ชวนไปทำอะไร
เอ้า ขี้คนละกอง
เอ้า
พอออกมาปั๊บกูจะรู้ทันทีว่ามันเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
มึงรู้ได้ยังไงไอ้บอ
เองจะพิสูจน์ยัง
เอ้า
ย
ไง
ถ้าเป็นขี้ผู้ชาย ขี้จะอยู่กองเยี่ยวจะอยู่กองแต่ถ้าเป็นขี้ผู้หญิงขี้กับเยี่ยวมันจะรวมกันหมด
มึงนี่ผู้วิจัยขี้จริงๆนะเนี่ย
แสดงว่าเคยพิสูจน์มาแล้วใช่ไหมเนี่ย
เชื่อกู ไม่ได้พิสูจน์ชิมมาแล้ว
ข้าอยากจะรู้นะ เหตุไฉนยายเล่าเจ้าจะเอาชีวิตเจ้ามาเสี่ยง
แล้วตอนนี้ ท่านน่ะเป็นอะไรหรือเปล่า
เราไม่ได้เป็นอะไร
มันไม่เป็นไรกูชักเป็นแล้วเนี่ย
ทำไมเป็นอะไร
เป็นไรอ่ะ
ไม่รู้เป็นไรว่าเห็นหน้ามึงแหม
ทำไม
เป็นอะไรเนี่ยไอ้บอยมึง
มาจิมาจ้า
อยากจะคบเป็นเพื่อน
มึงทำให้
มึงนี่ไว้ใจไม่ได้
คิดมาก
มึงพูดงี้หมายความว่าไงแล้วมึงจะลองกับกูเนี่ยฮะ
เดี๋ยวกูสอก
แล้วกูสวน
ท่านไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วรู้หรือเปล่าว่าตอนนี้ท่านกำลังมีอันตราย
มีอันตราย
รีบกลับไปหาแม่มาลัยเถอะป้าเขากำลังรออยู่นะเรามาช่วยท่าน
แม่มาลัยสั่งให้เจ้ามา
ใช่
จริงๆเว้ยเฮ้ยจริงๆเว้ย
ใช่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 
รีบกลับไปบ้านก่อนเถอะตอนนี้อันตรายมากถ้าหากว่าไอ้คนเมื่อสักครู่นี้มันกลับมานะเราสี่คนจะแย่รู้ตัวหรือเปล่า
ใช่ เมื่อแล้วมันเป็นทหารเลยเดี๋ยวเกิดมันพาพวกมาแล้วซวยเลยนะเว้ย
ก็ได้น่ะสิ
รีบไปบ้านก่อนเถอะ
ขอบใจ ข้าจะรีบกลับไปหาแม่มาลัยของข้า
เฮ้ยแล้วมึงไม่ไปพวกกูเหรอไปเปล่า
ไปด้วยกันหรือเปล่า
แยกทางกันตรงนี้แล้วกันนะพี่นะ
โชคดีนะ
มึงจะกลับเมืองเหรอ
ครับผมขอให้โชคดีนะพี่นะ
โอกาสหน้าเราค่อยเจอกันใหม่
โชคดีไว้โชคดีไว้โชคดีไว้
โชคดีนะ
โชคดี
เฮ้ยแล้วใจกูไปเป็นเพื่อนดีวะเฮ้ย
อ๋อไม่เป็นไรครับ
เฮ้ยไม่ต้องละไอ้บอยมึง
แม่
เฮ้ย
ไปวัดกับกูวะ
กูอยากไปทางเนี้ยเฮ้ย
ไม่ต้องไปไปวัด
เฮ้ยกูอยากเปลี่ยนเพื่อนมันเฮ้ย
แหมคบกับกูดีแล้ว
เฮ้ยกูไปทางนี้เฮ้ย
บ้าบ้าบอเหมือนกัน
โตเป็นสาวแล้ววันนี้นี่สวยสวยติดพี่แน่เลย
ก็พี่ยังสวยน้องก็ต้องสวยอะสิ
เฮ้ย นึกก็มาโหตัวเอง อุปราชราเชนไม่มีแพ้ใคร ต้องมาแพ้เด็กเลี้ยงโคไอเด็กเมื่อวานตื่น มีโอกาสเมื่อไหร่จะกลับมาฆ่ามึงทิ้งเถอะ คอแห้งแล้วเกิน
จริงๆผิวพรรณ
มีใครอยู่ในบ้านไหมครับ ผมคนหลงทางมา
คนหลงทางเสียงใครพี่
หิวน้ำแล้วเกิน ขอน้ำสักขันเถอะนะครับ
อ๋อหิวน้ำเหรอจ๊ะอ๋อเดี๋ยว อ้าว พ่อคุณหิวน้ำเหรอ
ครับผม
เข้าไปในบ้านก่อนไหมล่ะ
ไม่เป็นไร ผมคนในเมือง
จ้ะคนในเมือง
บ้านเธอเหรอ
บ้านฉันเองจ้ะ
อยู่กี่คนอ่ะ
ก็อยู่เมื่อก่อนเนี้ยอยู่3แต่ตอนเนี้ยเหลืออยู่2
ชื่ออะไรไม่ทราบ
ฉันชื่อมาลัย
ลูกเต้าเราใคร
พ่อแม่เคยมีแต่ตอนนี้ตายหมดแล้ว
ฉันเสียใจด้วย แล้วจะอยู่กับใคร
ขอบใจ อยู่กับพี่ชายแล้วก็น้องสาว
พี่ชื่ออะไร
พี่ชื่อพี่ขุนอารีรับราชการอยู่ในเมืองโน้น
น้องของคุณอาลี
ใช่ทำไมหรอ
ถ้างั้นเธอก็เป็นคนที่เลี้ยงไอ้ชวลิตนะสิ
อ้าว ใช่เลยถูกต้องทำไมหรอ
<laughs> มาไล วันนี้นะ
อ้าว
เป็นวันตายของเธอละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 แล้วเว้ย เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
ทำอะไร
ใครวะ ใครวะ ไม่ใครวะ
อย่าใจเย็นเดี๋ยวกูเคลียร์ก่อนกูเคลียร์ก่อน
เฮ้ยใครมึงใครมึงใครเนี่ยเฮ้ย
กูเคลียร์ก่อน
เฮ้ยมึงมาจากไหนเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมึงเอาเหรอมึงเอาเหรอเฮ้ย
อย่าเดี๋ยวก่อนไอ้บอยกูเคลียร์ก่อนแป๊บ
ใครวะใครวะใครวะ
เรื่องของคนหมาไม่เกี่ยว
มาเนี่ย
เอาแล้ว
มาที่ไหนแล้ว
โอ้โห
โอ้โหอย่าไอ้บอยกูเคลียร์ก่อนใจเย็นๆ
ถอยไป
เอาแน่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 เอา
อ้าว ทำไมมึงทำไม
มึงอะมึงมาจากไหนมึงมาฉุดคนบ้านกูเนี่ยมาจากไหนเนี่ย
ใจเย็นบอยอย่าบอยอย่า ขอร้องพี่เอ้ยอย่ามาทำอะไรในบ้านแถวนี้เลยครับ
กูไม่สนใจ อุปราชราเชนสักอย่าง
ไอ้เชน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 
ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
ทำไม
มึงแพ้เพื่อนกูแล้วมึงจะเอาอีกเหรอไม่เข็ดเหรอไม่เข็ดเหรอไม่เข็ดเหรอ
เฮ้ยวันนั้นกูไม่ได้แพ้
ไม่แพ้แล้วมึงเป็นไรเป็นไร
กูเหยียบเปลือกกล้วยอยู่
เสียใจบ้านกูไม่มีกล้วยกินไอ้เป็นไรใส่
อย่าใจเย็นบอย
ไปมึงอะ
เดี๋
ไป
ยวเอาอย่างนี้พูดตรงๆ จะเอากันแน่ใช่ไหม
แน่นอน
เอาแน่ อยากมีเรื่อง
อยากไหมเนี่ย
อ้าวไอ้บอยเคลียร์ มึงกำลังห้าวเลยไปจัดการมันเลย
เนี่ยกูคบมึงก็เพราะตรงนี้นี่แหละฮะ
กูสู้ใครไม่เป็น
ฮะ ไม่รู้จักกูซะแล้ว
ใครว่ามึงอ่ะ
รู้จักไหม
ฮะ
ในหมู่บ้านเนี่ยใครได้ยินชื่อกูเชื่อป่ะปิดประตูบ้านกันเลยหมด
แสดงว่าพ่อมึงใหญ่
กูไปขอข้าวกิน
เฮ้ยเฮ้ย
มึงจะไปไม่ไปมึงจะไปไหม
กูไม่ไป
มึงโดนไอ้ชาวลิตไม่พอถ้ามึงโดนกูมึงตายใช่ไหม
กูไม่กลัวมึงหรอก
มึงจะเอากับกูแน่ใช่ไหม
ส่งผู้หญิงนั้นมา
มึงจะเอากูแน่ใช่ไหม
แน่นอน
ไม่รู้จักกูซะแล้วไม่รู้จักกูซะแล้ว
ของขึ้น
เอาแน่ใช่ไหม
เอานะ
ยอมตายให้ดินกบหน้า ดีกว่าอยู่อย่างไร้ศักดิ์ศรี
เฮ้ยนึกว่าจะเก่งอีมาเลย มึงไปกับกู
เอา ไอ้บอย ไอ้บอย เฮ้ย ไอ้บอย
พี่มาลัย
เอา
อย่ายุ่ง
ไอ้
ไม่อยากไป
ไอ้บอย
ไป
เฮ้ยไอ้บอยตื่นแล้วไอ้บอยโธ่ไม่น่าตายเล ย
เออ
มึงเนี่ยบ้าเนาะโดนเขาฉุดพี่มาลัยไปแล้วนะ
ไปไหนแล้ว
ไปดู
เฮ้ยไอ้ชาวลิตไอ้ชาวลิตเร็ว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  ขัดใจกูเหรอ มึงขัดใจกูมึงตายสถานเดียวอย่าอยู่เลยตายเลย
เฮ้ยหยุดนะไอ้ อุปราชราเชน มึงคิดจะฆ่าแม่กู ไอ้อุปราชราเชน กูตามมาเพราะเอาชีวิตมึง มึงตายไอ้อุปราชราเชน
เฮ้ยอย่าด้วย
หยุด
ไอ้หนู ถ้าคิดจะฆ่าอุปราชราเชนแล้วก็ มึงแหละผู้ตายกูจะฆ่ามึง
ไอ้ห้อย
โหนเว้ย
ไอ้โหน มึงคิดจะฆ่าไอ้ชาวลิต มึงตายเลย
หยุดเดี๋ยวนี้นะ ใจร้ายอำมหิต คิดรังแกแม้แต่คนที่ไม่มีทางสู้ อย่าอยู่เลยตาย
ช้าก่อน จะเป็นใครไม่สำคัญ แต่การกระทำของมึง ไม่สมควรที่จะมีชีวิตอยู่อย่าอยู่เลย
หยุดเดี๋ยวนี้นะ ถ้าหากจะคิดฆ่าพี่สาวเราแล้วล่ะก็ท่านไม่ว่าจะเป็นใครตายซะเถอะ
อย่านะเว้ยอย่านะกูฆ่านี่นะเว้ย
มาฆ่ากันในแถวหมู่บ้านฉัน ไม่งั้นเธอก็ตาย
เดี๋ยวหยุด ลักษณะท่าทีไม่ใช่คนดีแน่ คิดจะลอบฆ่าคนข้างหลังซะด้วยจะฆ่าผู้หญิงเพราะฉะนั้นเองน่ะสมควรจะตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุด
เฮ้ย
อย่านะเว้ย
อะไร
อย่านะเว้ย
เอ็งทำอะไรเนี่ย
ไอ้บอยช่วยกูด้วยบอย
จี้เดี๋ยวว่าจี้
จี้
ฮะ
เอาอะไรมาจี้
มีดไม่มี คณะกูมีดน้อย เช่าลิเกที่บ้านแม่งเอาละเล่มละ130ถ้าไม่อยากตายด้วยเสือซ่อนเขี้ยวอย่าทำอะไรเพื่อนกูนะเว้ย
ถามจริงๆที่มึงจี้กูเนี่ยมีดหรือปืน
เอาเฮ้ยอย่ากระดกกระดิกกูกำลังเพลิน
มีดพกมัน
จะฆ่าเพื่อนกูจริงนะกูจะยิงมึงให้ตายนะนี่
ช้าก่อน จะทำอะไรอ่ะ ถ้าจะทำแล้วจับตอนก็ดีมั้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้อุปราชราเชน
ดินดวง ระวังตัวด้วยนะน้อง
มึงมันไม่ใช่ชาย
มันจะเดินดู
มึงคิดรังแกผู้หญิง
ชาวลิตก่อน
ไอ้คนชั่ว
จะรอดไหมเนี่ยกูเยอะแยะหมด
เฮ้ย
มา ใครก็ได้ เมื่อความจริงถูกเปิดเผยแล้ว
ระวังตัว
อย่าเว้ยทุกอย่างที่ทำไป
เฮ้ยหนีด้วย
ชายสุริยา แผนการ คนเบื้องหลังคืออุปราชราเชนเอง
เจ้าทรชนคนชั่ว
ไอ้บ้าน
วันนี้แหละข้าจะคิดบัญชีกับเจ้าสักทีหนึ่ง
อย่าเพิ่งอะไร
เอามาเลย
ไอ้บอยจับไปไหม
จัดการ
อุปราชราเชน วันนี้แหละ ชาวลิตไอเด็กเลี้ยงโค จะขอพิชิตอุปราชราเชน
พ่อ
อย่างนั้นเหรอ
พ่อ
ผมฝากพระบาทเจ้า
อย่าไปนะพ่อหนูนะ
ท่าทางเก่งกาจ
โอ้โห อย่าด้วยอย่าทำกูด้วย รัก โอ้ไงดีเราสองคนน่ะตายทั้งคู่ไหนๆเราก็ต้องตาย
ไม่ต้องกลัว มึงตายอยู่แล้ว
อุปราชราเชน ฝีมือมึงมีแค่นี้เองหรือไง มึงคิดจะทำร้ายแม่กู ถ้าเช่นนั้น กูขอชีวิตมึง
ขาเลย
ได้โปรดเถอะ
เอาดิวะ
ได้โปรดเมตตา ฉันกับพ่อได้เถิด ได้โปรดให้อภัยเราทั้งสองด้วย อย่าได้คิด ล้างแค้นกันเลยนะฉันขอร้องเถอะจ้ะ
นี่มันอะไรกัน สตรีทั้งสอง นั่งอยู่ณเบื้องหน้าข้าพเจ้า จะมาขอร้องชีวิตมัน จะไม่เห็นหรือไง ว่าอุปราชราเชนมันเป็นคนชั่ว
ข้าเข้าใจดี นี่โปรดเมตตาพ่อของเราด้วยเถิด คนผิดแล้วกลับเนื้อกลับตัว สังคมย่อมให้อภัย ได้โปรดเถอะจ้ะไว้ชีวิตพ่อของฉันด้วยเถอะนะทุกคน
มันแผน
ชาวลิตเอ่ย ความจริงแล้ว บาปกรรมเขาต้องชดใช้ ท่านจะฆ่าเขานั้นมันไม่ผิด แต่ความกตัญญูรู้คุณ มันเหนือสิ่งอื่นใด โปรดไว้ชีวิตเขาเถอะ
ในเมื่อท่านขอ ข้าพเจ้าจะให้ แต่มึงจำไว้นะ ไอ้อุปราชราเชน คนอย่างกู ไม่ได้คิดจะปล่อยมึง แต่เขาขอร้องกูไว้ ไป มึงอยากเห็นหน้ามึง
ฝ่าพระบาท จะลงอาญาโทษกับ มหาอุปราชราเชน
มึงจะไปไหน
เช่นใดพระเจ้าค่ะ
สำหรับเรื่องนี้อุปราชราเชน เรื่องลับลมคงในที่มีมาทั้งหมด มันเกิดจากฝีมือของท่านทั้งนั้น ชั่วช้าสามาน ถ้าจะฆ่าเจ้าตายซะตรงนี้มันก็ไม่สาสม เพราะฉะนั้นคนเยี่ยงเจ้า มันสมควรจะต้องตายยากกว่านี้ ทหาร
พระองค์
จับตัวไอ้เนรคุณไอ้ชายโชดทรชนคนนี้ ไปกักขังไว้ไม่มีวันปลดปล่อย
สมน้ำหน้า สมน้ำหน้ามึง
กูรอดเว้ย
มึงรอดยังไงมึงยังไม่ได้เคลียร์กู
เคลียร์แล้วมึง
เดี๋ยวก่อน เจ้าจ๋า เจ้าจ๋า
อะไร
จับมันไปติดคุกตลอดชีวิตหม่อมว่าไม่คุ้มหรอก
และจะทำยังไงดี
มันชั่วมาตั้งแต่แผ่นที่หนึ่งแล้ว จนเลิกแล้วมันยังชั่วอยู่เลย หม่อมฉันคิดว่าจับมันแก้ผ้า
และทำไง
ดีดีดีบอยดี
เอาไอ้นั่นมันถูรางรถไฟร้อนๆมันจะได้รู้จักคำว่าทรมาน
เดี๋ยว โอ้ยบอย มึงเอาอะไรถู
มึงไม่เท่าไรมึงมานี่
อะไรมึงกูเฮ้ยกูไม่เกี่ยวเว้ย
เอามึงจัดการเลยบอย
มึงนั่งลง
ไอ้
มึงนั่งลง
ไอ้หอน
มึงนั่งลง
ทำไมกูเนี่ย
รวมหัวกัน
มึงอยู่เฉย ฮะ
โอ้โห
ไอ้สันดาน
เฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ย
เรื่องที่แล้ว หลวงยมราชมึงเป็นโจ๊กอยู่เนี่ยเหรออ๋อเดี๋ยวนี้ตำแหน่งขึ้น
กูทำงานดีด้วยตำแหน่ง
แสดงว่ารู้กันแค่สองคน อ๋อตำแหน่งขึ้นเดี๋ยวนี้เป็นกอง กูดังแล้วเดี๋ยวกูออกไปแยกตัว
มึงจะไปไหน
กูไม่อยู่
ไอ้บ้า
ขอเดชะฝ่าพระบาท กล้ากระหม่อม ถูกไอ้มหาอุปราชราเชน ไม่ได้จับตัวขึ้นเฝ้าพระองค์ท่าน มันจับกระหม่อมไปกักขังไว้บนหอคอย เดชบุญ บุคคลนั้นท่านได้ช่วยกระหม่อมเอาไว้จึงหลุดรอดมา และกระหม่อมขอทูลความจริงทุกสิ่งอย่างให้พระทรงทราบพระราชโอรสที่พระองค์สั่งไปสำเร็จโทษในท่อนจันทร์นั้นกระหม่อมทำไม่ได้จนบัดนี้เขาเติบโตแล้วก็คือราชโอรสชาวลิตพระเจ้าค่ะ
นี่แหละหรือโอรสของพ่อ
พระบิดา
ชวลิตเหรอลูก
พระบิดา
เสด็จพ่อ เสด็จพ่อ
เฮ้ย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 มึงไม่ได้เกี่ยวเขาเนี่ย
เสด็จพ่อของเขา
ยุ่งอะไรอ่ะ พระบิดา
สุดท้าย ความฝันของเรา มันก็เป็นความจริงใช่ไหมที่โอรสของเรายังไม่ตายจริงๆ
ใช่แล้วพระเจ้าค่ะ
เราขอขอบใจท่านมาก ท่านเป็นคนดีจริงๆสมกับที่จะต้องยกย่องถ้าไม่ได้คุณอาลีรู้ไหมลูกอาจจะต้องตายไปแล้วยังไงพ่อขอโทษสิ่งที่ผ่านมาถือว่าพ่อน่ะโง่เขลาเบาปัญญาเป็นเพราะ เจ้าราเชนคนเดียวเท่านั้น แล้วคุณอารี นี่เรางงไปหมดแล้ว ทำไมผู้คนมากันมากมาย มีทั้งผู้หญิงผู้ชาย เป็นใครกันมาจากไหนกันเนี่ย แล้ว ชวลิต
พระเจ้าค่ะ
โตแล้วนะลูกพ่อ พ่อก็ชราภาพไปเยอะ พ่อตั้งใจว่า อีกไม่ช้าไม่นานพ่อจะให้เจ้าเถลิงราช เป็นองค์พระมหากษัตริย์แทนเสด็จพ่อแต่ว่าการเป็นพระมหากษัตริย์ ต้องมีช้างแก้ว เมียแก้วบัลลังก์แก้วต้องมีทุกอย่างครบ แล้วเป็นไงลูกพ่อตอนนี้ มีความรัก หรือว่าไปชอบพอใครไปบ้าง บอกพ่อได้เลย
ช้างแก้วมีได้เมียแก้วอย่าไปมี
ทำไม
ทำไม
มันบาดกระจายเลย
ไอ้บอยมึงเนี่ยชอบยุ่งกับเขาจังเลยเนี่ย
เคยขวดเบียร์มาแล้ว อยากไปดึงไม่ออกกันนิ้วเนี่ยยาใช่นะบาดตายเลยนะ
เขามาเนี่ย ยุ่งกับเขาจัง
ไปเลย
ขออนุญาตเอามันไปเข้าคุกก่อนไหมจ๊ะคะ
จัดการเลย
ไม่ต้องเดิน
ไป
รู้จักคาราบาวไหม
รู้
สัญลักษณ์มันคือ
ควายเว้ย
ที่ขา ที่ขา
เฮ้ย
ไป
กูอุปราชราเชนนะเนี่ยกูโหน
เถียง
อย่าใจร้ายกับ
นะเนี่ยโหน
เถียง
พ่อเราเลย
นี่มันต้องเจอเพื่อนกูนี่มึงอะ
กูโหนนะเว้ย
มึงโหดแล้ว โหดเหรอ
โหนไอ้บ้า โหนหลวงเนี่ย
ไปเข้าคุก เช็ด
ท่านพ่อ
เช็ด
ไป
ไปดิ
ไป
ท่านพ่อ
ไปดิ
ทรมานกูจัง
ไปดิ
พระองค์
ยืดยาดจังเลย
ยืดยาดจังเลย
ไป ไป
ท่านพ่อ
เดี๋ยวกูคุมตัวไปส่งมันก่อน
อะไรวะ
ขอเดชะพระบิดา
กระหม่อมเองก็ไม่ทราบ ว่า สองคนนั้นท่านมีใครมาจากไหน ยังจึงมาอยู่ในเหตุการณ์นี้ด้วย
ที่เรามาอยู่ในเหตุการณ์นี้ ก่อนอื่น กระหม่อมถวายบังคมพระเจ้าอาด้วยพระเจ้าค่ะ
พระเจ้าอา จะเป็นใครกันเนี่ย
กระหม่อมชัยสุริยะพระเจ้าค่ะ
ชัยสุริยะหลาน
พระเจ้าค่ะ
กระหม่อมก็เช่นกันพระเจ้าค่ะ กระหม่อมชัยสุริยันพระเจ้าค่ะ
แล้วทำไมมาในเมืองของพระเจ้าอาไม่บอกกล่าวให้รู้กันเลย คิดอะไรกันอยู่เนี่ย
เจตนาของเราทั้งสอง รู้ว่าภายในเมืองมีเรื่องเดือดร้อน ก็ได้สอดแนมเข้ามาหวังจะช่วยพระเจ้าอาพระเจ้าค่ะ
ถึงยังไงพระเจ้าอาก็ขอบใจทั้งสอง ถ้าว่าไม่ได้พวกกำลังพวกเจ้าป่านนี้มันอาจจะเลวร้ายไปมากกว่านี้ แล้ว
พระบิดาท่านเอ่ย
วันเพ็ญ
พระบิดา ดังที่พระบิดาดำรัสเข้าไว้ เรื่องความรัก กระหม่อม ชักเริ่มเล็งเห็นแล้วพระเจ้าค่ะ
ถ้างั้น รีบบอกเสด็จพ่อมาว่ามีคนไหนที่ถูกตาต้องใจเดี๋ยวพ่อจะได้จัดการให้พ่อแก่มากแล้วลูก
หญิงที่นั่งณเบื้องหน้ากระหม่อม นางชื่อว่าวันเพ็ญพระเจ้าค่ะ
วันเพ็ญ
พระเจ้าค่ะ
วันเพ็ญ ที่จริงลูกก็รู้แล้วใช่ไหมว่าเป็นลูกสาวของ อุปราชราเชน
ฝ่าพระบาท
พระเจ้าค่ะ
ความรักไม่มีชั้นวรรณะความรักไม่พรมแดนถ้าเขาจะรักกันก็คงไม่เป็นไรและดูเหมาะสมกันดีพระเจ้าค่ะ
ถ้าอย่างนั้น วันเพ็ญ
เพคะ
ไม่ใช่ลูกก็เหมือนลูก เพราะถึงยังไง พ่อ ก็รักเองไปแล้ว ตอนนั้น เป็นลูกอุปโลกแต่ว่าตอนนี้ ให้เป็นศรีสะใภ้เลยดีไหม
เป็นพระมหากรุณาธิคุณเพคะสิ่งใดที่หม่อมฉันเคยทำล่วงเกินต่อเสด็จพ่อได้โปรดให้อภัยหม่อมฉันด้วย
ความผิดของพ่อ ลูกที่เกิดมาทีหลัง ย่อมอาจจะไม่เกี่ยวข้องด้วยอันนั้นพ่อไม่ถือหรอกลูก
ขอพระทัยเพคะ
แล้วมีใครอีกไหมที่กำลังจะมีความรักวันนี้ข้ายินดีจะจัด ให้สมหวังกันทุกคู่เลย
พระเจ้าอาพระเจ้าค่ะ
อ่ะว่าไงหลานอา
ก็หม่อมอยากจะทราบว่าผู้หญิงคนนี้
เดี๋ยว ผู้หญิงคนนี้ พระเจ้าอาก็ยังสงสัยเหมือนกัน คุณอาลี
ความจริงแล้วคือพระธิดาที่แท้จริงของพระองค์ท่านพระเจ้าค่ะ
พระธิดาของเรา
พระเจ้าค่ะ
เสด็จพ่อ
ที่อยู่กับราเชนนั่นเหรอ
ใช่แล้วพระเจ้าค่ะ
ตายแล้วลูกพ่อ
ถวายบังคมด้วยเพคะ
พระเจ้าอาพระเจ้าค่ะ
ราเชนมันทำทุกอย่างจนพระเจ้าอาเองเกือบจะไม่รู้จักว่าใครเป็นพ่อเป็นลูก
เจ้านี่ขยันเนาะ
ขยัน
ลูกเยอะเยอะ
พระเจ้าอา พระเจ้าอา
แหม
ลูกพระเจ้าอานี่ก็สวยเหมือนกันนะพระเจ้าค่ะ
พูดเช่นนี้หมายความว่ายังไงเหรอ
สวยจ้า
พระเจ้าอาตอนแล้วแสดงว่าพระเจ้าอารู้ใจแล้วกัน ในเมื่อเราก็เป็นวงศาคณาญาติ
ก็หม่อม
จะไม่ให้เชื้อแถวเราแตกไปไหน ถูกใจไหม
ขอพระทัยมากพระเจ้าค่ะ
ถ้าอย่างนั้น พระเจ้าอาก็เป็นพ่อตาที่ใจสปอร์ต ถามลูกพ่อก่อนตลอดเวลา พ่อแทบไม่ให้ความสุขกับลูกเพราะความเข้าใจผิดที่ราเชนมันแต่งตั้งมันทำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมาตอนนี้พ่อจะยินดีให้ความสุขกับลูกต้องการอะไรบอกพ่อต้องการอะไรลูก
สิ่งไหนที่เสด็จพ่อเห็นว่าดีหม่อมฉันก็เห็นดีด้วยเพคะ
จริงใช่ไหมถ้าอย่างนั้นสิ่งที่พ่อเห็นว่าดีก็คือ คนนี้ ดีไหมลูก
ฝ่าพระบาท
แล้วแต่เสด็จพ่อ
ใช่พระเจ้าค่ะ
ถ้าเช่นนั้นกระหม่อมขอประทานอนุญาตนะพระเจ้าค่ะ
เพคะ
โอ้จะมีเมียมั้งไงล่ะคุณนาลี
หาไม่ได้พระเจ้าค่ะ
โอ้ นึกว่าจะมีจะได้หาให้
กระหม่อม สงสารน้องสาว สงสัยจะต้องสละโสดได้แล้วล่ะมาลัยเอ้ย
นี่ น้องสาวคุณนาลีหรือไง
ใช่พระเจ้าค่ะ
เอ๊ะทำไมเราเพิ่งเคยเห็นเนี่ย
ฝ่าพระบาท
เอ้า
อยู่กับกระหม่อมดีกว่าพระเจ้าค่ะ
เหรอไม่รับไอ้ฉันก็โสดมานานเหมือนกัน
กระหม่อมขอทูลตามตรงเลยว่า มาลัย
จ๋า
พี่ ก็อยากจะมีเมีย ถ้าเองได้ผัวสักที กระหม่อมขออนุญาตยกให้พระราชชัยสุยันเลยนะพระเจ้าค่ะ
ไม่
รู้ได้ยังไงเนาะ รู้ได้ยังไง
แล้วพูดไปได้อย่างนั้น ไอ้เราก็ตกใจนึกว่าจะจวกน้องตัวเองซะแล้ว
เดี๋ยว ถามก่อนไม่ใช่ญาติกันอีกแน่นะ
เจ้า
ไม่ใช่
คิดดีจริงๆนะเองนะไอ้บอย
จ้าจ๋า
อะไร
ไม่รู้ได้ออกมาเนี่ยโอ้โหคนละคู่คนละคู่เหลือเขาคนเดียว เขาก็อยากมีเมีย
เอาอยากมีเมีย
ขอให้หน่อย
อ้าวชอบใครล่ะหากว่าพอทำได้จะขอให้ จะเอาฉันไงจะเอา อ๋อ
เฮ้ย
รุ่งทิพย์อะให้ฉันเถอะ จวกซะ
ไข่ทองคำ
เงินทองเนี่ยไม่ไปไหน
ความคิดอุตริจริงๆ
บอกว่าคิดต้านปลอมชุดเดียวนอนได้7 คืนเลย
พออุปราช พระ ชวลิต
คบกันหมดเลยเนาะ
ก็จบเรื่องผู้พิชิต ราเชน น้ำจิตที่ให้ น้ำใจที่เห็น ดีจัด ชัดเจนแฟนจาง
สุดแสนตื้นตันเขาว่าสวรรค์มีตา มีเทวดา ท่านดวง พวกเราร่มเย็น ก็เห็นกันอยู่ ทุกสิ่งสมสู่ หันตาง
ฝากติดตามชม ตามเชียง ของโรส มีเดีย ซื้อดู จะเรื่องอะไร ต่อไปคงรู้ ช่วยอุ้มช่วยชูอย่าช้าง แม่แก้มใสๆไหว้วานกระซิบ แล้วอย่าลืมรุ่งทิพย์ จันทรา
โชคดีนะจ๊ะ
กราบขอบคุณนะครับ
ไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเรื่องใหม่มาเล่นอีกนะจ๊ะ โชคดีนะจ๊ะ